สวัสดีครับ ผมเล็ก Steplure นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่เขื่อนจุฬาภรณ์เช่นเคยนะครับ ก็เข้าไปนอนป่านะครับ ข้างใน 2 คืนนะครับ รอบนี้มา 2 คืน ก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ลงตอนเย็นๆ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ5โมงจะ6โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ 17นาฬิกาถึง 18นาฬิกาประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มากับนายแอ้นะครับ ข้างหลังนะครับกับน้องแอ้เป็นน้องชายเองนะครับ ก็ ข้างในนู่นเลยนะครับ เป้าหมายของเราจะพายเรือเข้าไปพักข้างในนะครับ พรุ่งนี้เช้าถึงจะตกนะครับ ช่วงนี้ก็มีอากาศฝนนะครับ ฝนก็จะตกก็ไปลุ้นเอาว่า น้ำแดงจะลงหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำแดงลงแล้วเราตกปลาได้นี่ก็ จะถือว่าเป็นที่เด็ดของที่นี่เลย โอเค ฝากติดตามผลงานทริปนี้ด้วยแล้วกันนะครับทริปนี้เราจะนอนกัน 2 คืนนะครับ ฝากด้วยละกัน ฝากติดตามเล็ก Steplure ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพายเรือช่วยน้องก่อนนะครับ พายเรือได้ถึงประมาณครึ่งทางนะครับ เสียดายมาก เจอฝูงกระทิงนะครับ แต่ว่าในกล้องน่าจะไม่เห็นเขาอยู่ ตรงที่กล้องหันไปนี้เลยนะครับ แต่ผมจะลองซูมดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า มันบวกกับมืดด้วยนะครับ ก็เลยไม่ ค่ำมากแล้วก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นจะเป็นตะคุ่มตะคุ่ม กล้องมันซูมได้แค่นี้นะครับ ภาพ แตกแล้วเสียดายมาก ประมาณ 7-8 ตัวได้นะครับ มีทั้งลูกทั้งแม่เลยนะครับ เป็นกระทิง ตัวใหญ่ตัวเล็กเต็มไปหมดเลย เสียดาย เสียดายมาก อยากให้เห็น ก็รอดูตอนกลางวัน ถ้าเกิดเจอเดี๋ยวจะซูม ให้ดูสัตว์ป่านะครับ ก็เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเนี่ยเราพายเรือเข้ามามันค่ำแล้ว เจอฝูงกระทิง 7-8 ตัวเลย โอเค ยังไงก็ดึงภาพขึ้นมาแล้วไม่เห็นอยู่ดีนะครับพายเรือต่อละกันเผื่อไปเจอข้างหน้าอีกเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ตรงที่เป็นแสงไฟอยู่ข้างหน้ากล้องนี้คือ หน่วยนะครับ หน่วยน้ำหนาวใช่ไหม หน่วยน้ำหนาวนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ ที่ดูแล ตรงนี้นะครับ โอเค เราจะพายเรือไปตามจริงต้องเข้าไปรายงานนะครับ แต่ว่ามันมืดก็เลยไม่เข้าไปนะครับ ก็จะลุยกันเข้าไปตรงที่พักเราเลย โอเค เดี๋ยวเราพายเรือต่อแล้วกัน อ๋อตอนนี้ก็มาถึงที่พักกันแล้วนะครับ มืดเลย โอ้ย นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เข้ามาตอนเย็นแล้วก็มานอน ทุกครั้งนี้จะมา คือมาถึงที่พักจะไม่มืดอย่างนี้นะครับ รอบนี้เป็นครั้งแรก แต่เราจะเก็บ อุปกรณ์นะครับ สัมภาระ อันดับแรกต้องเอา <laughs> อาวุธก่อนนะครับ มืดนะครับที่พัก เดี๋ยวก็จะกางเต็นท์กินข้าว แต่ข้าวรอบนี้เราไม่ได้ทำนะครับ เป็นกับข้าวสำเร็จต้องซื้อมา เพราะว่าถ้าจะมาทำนี้เสียเวลานะครับ มีเสียงคนตามมา เขาน่าจะมานอนด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ตามมา เพื่อนนะแอ้ ตอนนี้ก็ได้ทำ ที่พักนะครับคือเต็นท์นอนกางเต็นท์นอนเสร็จเรียบร้อยกัน ก็ใครนะครับที่จะเข้ามานอนป่าช่วงนี้แนะนำนะครับให้หาเต็นท์ ที่สามารถกันน้ำได้หรือไม่ก็ผ้าใบแบบนี้นะครับ มาด้วยนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าฝนฤดูฝนแล้วนะครับ แล้วที่นี่บางทีฟ้าดาวเต็มฟ้าฝนตกได้เฉยเลยครับที่นี่ เพราะว่ามันชื้นนะครับอากาศเขาชื้น นึกอยากจะตกก็คือตกเลยนะครับก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างนี้มาไม่งั้นจะไม่ได้นอนนะครับผมเคยมาแบบได้นั่งสมาธิทั้งคืนก็เคยเจอแล้วนะครับ มาแล้วนอนไม่ได้เพราะว่า ตรงพื้นอย่างเงี้ยครับพื้นเต็นท์อย่างนี้นะครับน้ำไหลเข้าเลย ต้องนั่งอย่างเดียวเพราะว่านอนไม่ได้นะครับ โอเคนี่ก็เราก็ต้องก่อไฟที่เราเตรียมมานะครับเดี๋ยวก็จะได้กินข้าวกินปลากันก็จะได้อาบน้ำนอนพักผ่อน ก็รอเจอกันพรุ่งนี้เช้าทีเดียวนะครับตอนตกปลาเลยเพราะวันนี้ไม่ได้ตกเลยนะครับพายเรือเข้ามาอย่างเดียว แค่พายเรือมาถึงนี่ก็มืดมากแล้วนะครับน่าจะเวลาน่าจะได้ 2 ทุ่มได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอกินข้าวกินปลาแล้วก็นอนแล้วก็รอก็ตกปลากันพรุ่งนี้เลยเจอกันตอนเช้านะครับ กระสูบพี่หน่อยเนาะ ที่มีแบบบุยบุยอยู่เนี่ยตั้งมึงเนี่ยมันอยู่นั่นใช่แล้วกระสูบ มา ตัวแรกของวันนี้นะครับ ของทริปนี้ด้วยนะครับ เป็นกระสูบ ขีดนะครับเขื่อนจุฬาภรณ์ ตัวไม่ได้ใหญ่มาก แต่ขอเก็บก่อนนะครับตอนแรกๆอยู่อีกเพราะว่าต้องอยู่อีกคืนหนึ่งนี่นะครับ เป็นกระดี10 กรัมนะครับ Steplure กับผลงานกระสูบเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บปลาครับ แม่นนะ โดนแล้วนะครับ เอาจนได้ ย้ำนะครับถ้ารู้ว่ามีตัว เขาอยู่ตรงนั้นแหละครับเขาไม่หนีง่ายๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาจะกัดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไซส์เดิมนะครับประมาณ 5-6 ขีดนะครับ นี่นะครับ เป็นกระดี10 กรัมนะครับ Steplure นะครับสีชมพูนะครับกับกระสูบเขื่อนจุฬาภรณ์ เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวได้หาแต้มต่อไปกันนะครับ นี่เราก็ไหลมาถึง สายน้ำนะครับที่เป็นต้นน้ำลงมาจากซอกเขาข้างหน้านะครับ ตรงนี้เขาเรียกพงส่งนะครับ น้ำก็เป็นแดงๆเพราะว่าเป็นน้ำไหลลงจากเขามานะครับเป็นแดงๆนู่นก็เป็นตะกอนนะครับ ที่น้ำพัดลงมาจากเขา แต่เราจะไล่ตีไปเรื่อยๆในน้ำไหลตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าจะแดงมากไปหรือเปล่าแต่ก็ลองดูนะครับ อุปสรรคแรกก็คือขี้ตะกอนแล้วครับตีไปจะต้องโดน นะครับ บางแมน พายเรือเข้ามาในคลองนะครับ อันนี้เป็นด้านในน้ำก็เริ่มน้อย ตรงนี้จะเป็นร่องกลาง ที่สามารถพายเรือได้จุดเดียวนะครับถ้าออกไปข้างนี้ก็โดน โคลนแล้ว เป็นร่องน้ำตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับ แต่เวลาน้ำขึ้นก็จะขึ้นถึงข้างบนนู้นนะครับตามต้นไม้ข้างบนเลย เราก็จะพายเข้าไป ข้างในจะเป็น แก่งเป็นโขดหินนะครับจะไปเดินตีตามหินดู อันนี้ก็พายเรือเข้าไปก่อน <laughs> พายเรือต้านน้ำมานะครับเป็นน้ำไหลลงจากเขานะครับ เดี๋ยวจะจอดเลยต้นไม้ใหญ่ข้างหน้านี้ไปเพราะว่าไม่ไหว ต้องจอดนะครับพายสู้น้ำไม่ไหว มันดันมาแขนล้าหมดแล้วนะครับ ข้างๆนี้จะเป็นรอยสัตว์นะครับนี่ เขาน่าจะข้ามฝั่งหรือไม่ก็ลงมากินน้ำตรงนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยสองฝั่งเลยนี่เป็นรอยกระทงรอยกระทิงรอยกวางอย่างนี้นะครับไม่ใช่รอยช้าง เพราะว่ารอยไม่ได้ใหญ่ แต่ที่นี่ช้างเยอะกระทิงก็เยอะเมื่อวานขึ้นมาก็เจอนะครับเป็นฝูงแต่ว่าถ่าย ไม่เห็นเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับแล้วก็น่าจะอยู่ไกลด้วยนะครับ นี่เราจะเดินตรงแก่งข้างหน้า ที่เป็นก้อนหิน แต่ต้องหาที่เอาเรือจอดก่อนนะครับ ไม่ไหว สู้น้ำไม่ไหววันนี้ปะ เละปะเนี่ย
ว่าตรงนี้บ่อยากลง
คิดว่าจะเละอยู่เนี่ย เอา <laughs> แข็งแอะ แข็งอยู่เดี๋ยวเขาลงแป๊บนึง ผมมีหรอกนะ เอาขึ้นนี่เลยปะ อ๋อตัวกระจอนี่มันปะ ถึงที่จอด ไม่ใช่ที่พักนะครับถึงที่จอดหลบ อยู่ปะเนี่ย
ตัวสูมาโดด
อ๋อมีโซ่อยู่ เดี๋ยวได้ ไปพายกระทิงมาเนี่ยเนาะ นี่ก็เป็นรอยสัตว์นะครับเนี่ยลงมากินน้ำนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นรอยกระทิง เต็มไปหมดเลยแต่เราจะเดินขึ้นไปตีไปเรื่อยๆตรงนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเตรียมของก่อน จอดเรือไว้ตรงนี้นะครับ เดินละทีนี้เพราะว่าไม่ไหว สู้น้ำไม่ไหวนะครับ เหยื่อ ก็ใช้ได้แค่สองสีคือสีเขียวกับสีชมพูเพราะว่าน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ ไหนลองดูแถวๆนี้ดูก่อน น้ำค่อนข้างขุ่น ทีละนิดละหน่อยนะครับตรงไหนหน้านี่ตรงนี้ ช่องแคบนะครับอันนี้หน้าจี้นะครับ มีโอกาสมีปลานะครับตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือต้นน้ำของจุฬานะครับ <laughs> โอ้โหนายแอ้นายแอ้ นี่แหละเป็น ที่น้ำไหลลงไปในเขื่อนนะครับแต่ผมจะหยอดหากระสูบดู นี่ป่าปะอะไรอ่ะ มาตัดไงเนี่ยเนาะ เหมือนปลาจะยังไม่ขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ขึ้นไปแล้วเพราะว่านี่น้ำเริ่มเบาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้น้ำแรงกว่านี้หรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าน้ำแรงกว่านี้เขาน่าจะขึ้นไป แต่เราก็มาดู <laughs> เผื่อมีปลาค้างวังนะครับ <laughs> ก็ไล่ตีจุดละไม้สองไม้ไปนะครับเพราะปลาน่าจะไม่มี หรือไม่ถ้ามีก็มีตัวน้อยนะครับมีไม่เยอะ นี่น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับ โดนแล้ว ตัวตึงด้วยตัวตึงด้วยนะครับ โดน โอ้ยตัวสวยด้วยนะครับ กระสูบ ตัวงามเลยตัวนี้ เตยอยู่นานเหมือนกันปลาค่อนข้างกินยากนะครับวันนี้ ปลามันน้ำลึกแต่ว่ามันแห้งดี น่าจะเป็นปลาน้ำลึกนะครับตรงนี้ น้ำลึกหน่อย แรงดี โอเคครับเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นกระสูบขีด แค่ เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับเป็นกระสูบขีดนะครับนี่ไซส์สวยๆนะครับ โอเคฝากด้วยแล้วกันกระดี่10 กรัมนะครับ Steplure เหมาะมากนะครับกับงานกระสูบนะครับ ก็ใครชอบตกกระสูบก็ต้องจัดหาไปนะครับ โอเคแต้มนี้เราจะเก็บได้หาแต้มต่อไปกันนะครับตอนนี้ก็ จะเย็นละ เดี๋ยวเย็นๆมานี้ปลาก็น่าจะขึ้นดีนะครับ น่าจะนะครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่ ช่วงนี้ก็เริ่มเห็นขึ้นมาบ้างนะครับแต่ตรงที่เราตีนี้ไม่ใช่ปลาขึ้นนะครับ ตีสุ่ม โลอย่างก็โลบักซิดาแต่ โดนจนได้นะครับ ปลาอยู่ลึกแน่เลยครับนี้เราเปลี่ยนเป็นตัว 20 กรัมนะครับเป็นกระดี่ตัวใหญ่ ขึ้นมาน้ำหนักเยอะขึ้นมานะครับ มา ตัวสวยเลยเพราะว่า เจือตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับลงน้ำลงลึกนะครับ โดนเต็มหัว มา กระดี่ 20 กรัมนะครับตัวใหม่นะครับตัวนี้ ยังเป็นตัวเทสอยู่นะครับยังไม่ได้มีจำหน่ายอันนี้วันนี้เอาออกมาเทสด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับกระดี่10 กรัมตัวนี้เป็น20 กรัมนะครับกับกระสูบขีดเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ใส่ประมาณ5 ขีดนะครับ ก็ยังกินนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเลยนะครับเดี๋ยวผลิตออกมาแล้วก็ใครจะเก็บไว้ในครอบครองก็ จัดหากันได้นะครับ ตัวนี้จะใช้ตีปลากรายได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักเหมาะกับการตีปลากรายมากนะครับ20 กรัม กับกระสูบน้ำลึกๆนะครับ กระสูบเขื่อนใหญ่ๆ ที่เขาอยู่ลึกๆนะครับต้องใช้ตัวที่มีน้ำหนักหน่อยนะครับ โอเคครับฝากด้วยแล้วกัน โดนจนได้โดนแล้วนะครับ กว่าจะโดน <laughs> มา อุ้ยน่าจะตัวสวยนะครับตัวนี้ มา ปลาแรงดีจริงๆนะครับตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่เขาแรงดีมากนะครับ เป็นกระสูบเขื่อนจุฬานะครับ เหยื่อจะเป็นกระดี่ 10 กรัมนะครับ จะดึงขึ้นมากัน โอ้ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่โอ้ย เรือจะเล็กนะครับโอ้ตัวสวยนะครับ มาแล้ว โดนจนได้โดนจนได้ ไหนมาโอ้โหตัวนี้เหมือนจะตึงนะครับ โอ้โห มาครับมา ตัวนี้มันจะตึง มันจะตึงมันจะตึง ไหนไหนไหนยังไม่เห็นตัวกันนะครับ โอ้ย โอ้โห ตัวนี้แรงดีมาก โดนตรงไหนเนี่ยทำไมแรงดีจังยังไม่เห็นตัวปลาเลยนะครับ ใส่ก็โอเคนะครับใส่สวย ไม่ได้ตัวเล็กนะครับ ตัวงามเลยตัวนี้ นี่ มีนาแรงดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับจะเป็นน้ำลึกปลาจะแรงดีนิดนึงนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้ม โอ้ไซส์สวยครับตัวนี้ จะหลุดอยู่แล้ว <laughs> นิดเดียวนะครับฝากด้วยกันนะครับกระดี่10 กรัมนะครับตกกระสูบเขื่อนเป็นกระสูบขีดนะครับไซส์สวยนะครับ โอเคเดี๋ยวหาแต้มต่อไปกัน โดนจนได้โดน มาอยู่ข้างในร่องเหรอ เช้าตัวแรกครับโอ้สวยอยู่สวยอยู่ ก็ตียัดเข้าตามซอกมายาลาบนะครับเพราะว่าปลาค่อนข้างจะระแวงนะครับ เขาอยู่ชิดฝั่งด้านในสุดเลย เราต้อง ตีให้แม่นนิดนึงนะครับช่องนิดเดียวนะครับต้องตีเข้าไปในช่องนั้น พอตีด้านนอกไม่กัดเลยนะครับ มา ป่าก็ค่อนข้างจะแรงดีนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าผา น้ำลึกเรื่องธรรมดานะครับโอ้ เช้าแต้มแรกนะครับนี่กับกระสูบตัวสวย เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้าย เป็นวันที่2นะครับ เป็นวันที่3วันแรกเราพายเรือเข้ามานะครับวันนี้เมื่อวานตกปลาวันนี้ก็ตกปลา วันนี้น่าจะตกแค่ครึ่งวันนะครับแล้วก็ออกไป โอเคกระดี10 กรัมนะครับ Steplure กับกระสูบจุฬาภรณ์นะครับตัวนี้ตัวสวยๆนะครับ โอเค ไม่ โดนจนได้นี่ตัวโอ้ยตัวเล็กนะครับทีนี้เราจะปล่อย เป็นไซส์ลูกนะครับ เราจะปล่อยเขาคืน โอ้โหเต็มเยี่ยงเลย นี่ตัวไม่ได้ใหญ่นะครับถ้าไซส์อย่างนี้ต้องปล่อยนะครับ เต็มยาว ใจเย็นลูก ปล่อยปล่อยปล่อย กินซะเต็มปากเลย โอ้ ปลาโดก็รอด เต็มปากเลย ถ้าตัวไม่ได้ใหญ่มากก็แนะนำให้ปล่อยนะครับ เพราะว่าปลามีเยอะอยู่นะครับ จะได้มีตัวตกในวันข้างหน้านะครับ โดนแล้วครับ โดนมา ไหนมาหน่อยตัวสวยไหม เป็นกระสูบขีดนะครับเขื่อนจุฬา โอเคอยู่นะครับไซส์เอาได้นะครับตัวนี้ ปล่อยไป2ตัว เพราะว่าเขาตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ตัวนี้เอาได้นะครับ มาแต่ปลาแรงดีจริงๆนะครับ ไม่ยอมง่าย มา นี่ ผลงานกระดี10 กรัมนะครับ กับกระสูบขีดตัวนี้ตัวสวยเลย โอ้เดี๋ยว เหลี่ยมไม่ได้ ได้แล้วโอเค นะครับเป็นกระสูบเขื่อนจุฬาภรณ์นะครับกระสูบขีดนะครับ กับกระดี10 กรัมของ Steplure นะครับ โอเคใครที่ชอบกระสูบต้องจัดไปไว้นะครับ